ระหว่างที่รอนะครับ ต่อนะครับ นี่นะครับก็อย่างที่สังเกตนะครับ ตอนนี้เวลานะครับ ที่บ้านเราทุ่ม 16 นาทีนะครับ แต่ว่าที่นี่ก็ บวกไปอีก2 ชั่วโมงครับ 4 ทุ่มกว่าแล้ว นะครับ บรรยากาศเย็นนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนี่ครับ Toyota Crown นี่เบอร์นี้เลย นะครับ เป็นรถแท็กซี่แล้ว การจราจรไม่ติดขัด ด้วยนะครับ
Yes.
นี่เป็นไง มี คนเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับขี้เกียจเดินนะ เยี่ยมเลยนะครับ บ้านเขา ดูเป็นระเบียบรถน้อยมาก น้อยแบบน้อยเวอร์อะยังไงแท็กซี่จอดคือแบบโอเคอะคุณมีเลนเท่านี้ก็พออะไม่ต้องเลนเยอะถนนไม่ต้องใหญ่ นะครับ คือทุกอย่างพอหมด นะครับ นี่ครับทางด้านนู้นนะอย่างที่บอกก็เป็น เซนได station นะครับ สถานีรถไฟ ของเขานะครับ เมืองเซนไดนะฮะเป็น route ที่เปิดใหม่ที่ผมเคยบอกไปนะครับ นักท่องเที่ยวจะค่อนข้างน้อยนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ คนจะไม่เยอะนะครับ แล้วก็ที่ผมลอง อย่างที่บอกครับ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ คน ญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะมอง นะครับ ไม่ได้มองว่าหล่อนะครับ คนแปลกนี่เห็นไหมครับนี่ครับวัฒนธรรมเขานะครับ นี่ครับพอคนเดินถนนปุ๊บนะครับรถจะจอดให้ทุกคัน บอกเลยนะครับว่าที่ดีมากๆครับ ไม่รู้ว่าจะรถแพงรถราคาไหนนะครับ กี่สิบล้านนะครับ ก็จอดให้ นะครับ จอดให้คนได้ข้ามถนน นะครับ นี่คือสุดยอดนะครับ จริงๆ นะฮะถ้าคุณจะข้ามถนนนี่เขาจอดเลยนะครับ นี่เห็นไหมนี่ฮะนี่ครับปุ๊บมีคนแค่ข้ามแค่คนเดียวนะครับ จอดเลย จอดทันที นะครับ บอกเลยว่าไม่ มันเป็นระเบียบอะครับ
Yes.
แต่ผมก็ทำไม่ได้ <laughs> เมืองที่ ค่อนข้างมีระเบียบนี่ฮะแท็กซี่ก็จอดรอกัน3 คันนะครับ จักรยานก็เยอะนะครับ คนเดินมาเดี๋ยวก็ดูนะฮะรถจะจอดไหมนะฮะโอ้โหโต๊ะแม่แท็กซี่นะครับ อย่างเยอะเลย ครับนี่ เมืองใหญ่ก็จริงแต่รถไม่เยอะ นะบอกเลย นี่นะครับเป็นไงครับ พอเดินเสร็จปุ๊บนะครับรถจอดก่อนนะครับโตโยต้าคราแล้วค่อยไป นะครับ นะครับจอดทุกคันนะฮะ แม้ว่าจะเดินถนนมาจอดทุกคัน เป็นการสร้างวินัยที่สุดยอดมากนะครับนี่แหละครับคือประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ
Yes.
บอกเลยนะฮะ ที่ผมยืนพูดร็อกอยู่เนี่ยครับบอกเลยนะครับ คนญี่ปุ่นมองครับมองว่า เป็นใครมาจากไหนมายืนพูดอยู่อย่างนี้แล้วหน้าตาอย่างผมนี่นะครับ กรรมกรชัดๆนะฮะ <laughs> มายืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไงครับคือคนต่างชาติที่เป็นฝรั่งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่า รูทบินตรงนะครับมาจากนี่เพิ่งเดือนตุลาเท่านั้นเองที่บิน TG นะจากไทยลงมาที่นี่นะครับเมื่อ2เดือนที่แล้วนี่เอง แล้วก็ถ้าคนต่างชาติอื่นอย่างเช่นมาเลเซียสิงคโปร์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับอยากจะมาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็ต้องบินมาลงที่ไทยก่อนนะครับแล้วค่อยไปได้นะครับ
ไป
ไปครับพี่ ไปเลยเอาให้สุด นะครับเรื่องความมีระเบียบนะครับของเขาบอกเลยดูถนนครับเป็นไงครับความสะอาดสะอ้าน เยี่ยมเลยเนี่ยร้านบาร์บีคิว
คนติดตามกี่คนวะเนี่ยเฮ้ย
ไม่มีพี่
ไม่มี
<laughs> ทำเป็น footage ตัวเองเวลากลับมาดูแล้วนึกถึงตัวเอง
แล้วลง YouTube แล้วมีคนดูป่ะ
เพิ่ง100 กว่าคนเองพี่ <laughs> ไอที่ดูเนี่ยหน้าม้าทั้งนั้น เพื่อนๆนะฮะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะที่อุตส่าห์สละเวลาเข้ามาดูคลิปผมบ้าๆบอๆนะครับ ไม่มันเป็นสิ่งที่เราชอบไง นะก็ทำไปเถอะนะอย่างน้อย ต้นโม้ไปเรื่อยเนี่ยตั้งชื่อนะที่นี่แหละ นี่ครับสังเกตนะครับไฟแดงคืออะไรครับ
ต้องรีบเดินเลยครับ
ไม่ใช่เดินครับพี่ คนญี่ปุ่นนะครับถึงแม้รถจะว่างแต่เขาไม่ไปไม่ข้ามดูนะครับไฟแดงแล้วก็เนี่ยครับรถ
เขาก็ไม่ข้าม แต่ถ้าเป็นคน
พี่อย่าไป
ไทยอะ
<laughs> คนไทยไม่เหลือเนี่ยฮะไฟที่เป็นลักษณะว่า สัญญาณสีแดงเนี่ยคือไม่ข้ามครับยังไงเขาก็ไม่ข้าม
ถึงแม้จะว่าง
Yes.
นะครับ ต้องรอเป็นสีเขียวนะคนญี่ปุ่นเขาอย่างนี้เลยนะครับ ให้เขียวยังไงก็ไม่ข้ามนะครับ
อ่า
แดงยังไงก็ไม่ข้ามไม่ใช่เขียวดิแดงยังไงก็ไม่ข้ามเห็นไหมรถมีไหม
ใจคนที่ ไม่มี
ไม่มีแต่เขาก็ไม่ข้าม
แต่มันยังแดงอยู่
เห็นไหมเขายังแดงอยู่ เนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะเขียวว่าจะไปกันเปล่า เห็นไหมแล้วเขียวไปไหมไปสิครับรออะไร
เขียว ไปได้เลยครับผม ถ้าเป็นเมืองไทยนะครับ
ไปเลย
รถชนตายตรง ชนเขียวนี่แหละครับ
<laughs> ไอ้ยะ
Yes.
นี่ครับคือวัฒนธรรมที่ผมบอกเฮ้ย
สร้างมา
เขาสร้างมา นานมาก